เลยค่ะอาจารย์
เราไปต่อกันแล้วนะคะค่ะทีนี้เราก็จะมาถึงตัวที่สำคัญที่เราอยากจะพูดถึงละก็คือตัวเทโลเมียร์เนาะทุกคนรู้แล้วว่าเทโลเมียร์เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนะคะของเซลล์ในร่างกายเรา เราจะแข็งแรงไม่แข็งแรงเนี่ยปัจจุบันเรามองลึกกันไปจนถึงระดับโครโมโซมแล้ว ตัวการที่สำคัญเลยที่จะทำให้เซลล์มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนสร้างขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลาไม่หยุดชะลอตั้งแต่ตอนเข้าวัยสูงอายุ สามารถสร้างไปได้ตลอดเลยเนี่ยนะคะก็คือตัวเทโลเมียร์นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถไปกระตุ้น เอาชนะธรรมชาติได้ในการเสริมสร้างความยาวของเทโลเมียร์ตรงนี้ได้ตลอดไป ร่างกายเราก็จะแข็งแรงแต่ทีนี้มันมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเขา มีโรคทางกรรมพันธุ์หรือเป็นกรรมพันธุ์เลยที่จะมีเทโลเมียร์สั้นกว่าคนอื่นมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ หลอดเลือดหัวใจกับไขมันในเลือดก็คือตรงนี้เลยค่ะเขามีการติดตามผล คนที่มีเทโลเมียร์สั้นตั้งแต่แรกเกิดในการเจาะเลือดสายสะดือเลยเก็บเลือดจากสายสะดือมาตั้งแต่วันที่เขาคลอดนะคะ แล้วก็ติดตามผลไปตอนที่เขาอายุประมาณ42 ปีคนกลุ่มนี้ก็จะมีภาวะเสี่ยงต่อคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมากกว่าคนอื่นแล้วผลสุดท้ายก็จะพาไปสู่ภาวะหลอดเลือดแดงแข็งได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ confirm ชัดเจนถ้าเทโลเมียร์คุณสั้นตั้งแต่กำเนิดเนาะ โอกาสที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจก็จะมีมากขึ้นแต่ว่าทีนี้ตอนช่วงเนี้ยเราคงไม่มีโอกาสได้ตรวจของเราเองหรอกเนาะช่วงแรกเกิดในตรงเนี้ยแต่ถ้าใครมีโอกาสได้ตรวจเทโลเมียร์ตัวเองได้เร็วที่สุดถ้าสั้นกว่าปกติ ก็รีบกลับมาเสริมดูแลร่างกายตัวเองให้มีเทโลเมียร์ยาวขึ้นหรือให้สั้นช้าลง โอกาสที่คุณจะเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจก็จะลดน้อยลงหรือเกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งก็จะลดน้อยลงได้นะคะ ถัดมา พวกนี้นะคะภาวะเทโลเมียร์ตรงนี้มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เทโลเมียร์สั้นกรรมพันธุ์เราพูดไปแล้วอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่กรรมพันธุ์คืออะไร ก็คือภาวะที่ทำให้ร่างกายเกิดภาวะอักเสบเกิดขึ้น ซึ่งมีได้หลายอย่างจากพฤติกรรมที่ไม่ดีทั้งหลายของเรา บุหรี่แอลกอฮอล์ภาวะอ้วนภาวะเครียดนะคะความดันสูงก็คือกลุ่มโรค NCD ทั้งหลายพวกนี้ มันจะไปกระตุ้นทำให้เกิดภาวะเกิดการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายโดยผ่านกระบวนการออกซิเดชันหรือ oxidative stress นะคะอันนี้เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสจะมาย่อยให้ฟังให้ง่ายๆกันนี้จำไว้ก่อนก็แล้วกันนะมันจะทำให้เกิดมีเกี่ยวข้องกับอนุมูลอิสระเยอะมากขึ้นเกิดการอักเสบของร่างกายมากขึ้น มันก็จะทำให้เกิดการสั้นลงของเทโลเมียร์ถ้าช่วงนี้พฤติกรรมหลายๆอย่างมาพร้อมๆกัน เทโลเมียร์ก็จะสั้นลงแบบวิกฤตเลยก็คือจะสั้นลงเร็วมากเลยในช่วงนั้นเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เซลล์เสื่อมสภาพเร็วขึ้นพอเซลล์เสื่อมสภาพเร็วผลสุดท้ายก็จะเป็นที่มาของโรคหลอดเลือดหัวใจได้ถ้าบังเอิญเซลล์ตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับระบบการทำงานของหลอดเลือดหัวใจนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างงานชิ้นหนึ่งซึ่งเขาศึกษา cohort อันนี้หรือกลุ่มการศึกษาอันนี้อาจารย์เคยเอามาให้ดูหลายเรื่องแล้วนะคะเพราะเป็นการศึกษาที่ใหญ่มากติดตามกันเป็นระยะเวลายาวนานศึกษาคนได้เป็นพันๆคนจนกว่าที่จะสรุปข้อมูลได้ว่าไอ้สาเหตุตรงนี้มันคือการเกิดโรคมันจะไม่เหมือนกับการศึกษาที่เราทำทางคลินิกที่อาจารย์ทำอยู่ว่าให้กินวัฒนชีวา8อาทิตย์แล้วเป็นเวลา กินขนาดเท่านี้เป็นเวลา8อาทิตย์แล้วติดตามผลอันนั้นนะเราไม่จำเป็นต้องทำในคนปริมาณเยอะนะคะแต่ให้มีนัยสำคัญทางสถิติแล้วก็พอจะสรุปได้แต่ตรงนี้เขาต้องทำในคนปริมาณเยอะนะคะเป็นภาคตัดขวางเพื่อที่จะดูความสัมพันธ์ นะคะว่าถ้าสมมุติมีภาวะเช่นอันนี้ดูไขมันในเลือดสูง กับภาวะของความยาวของเทโลเมียร์ว่ามันเกี่ยวข้องกันไหม อันนี้ก็เป็น cohort อันเดียวกันกับที่เราเคยเอาเรื่องมาพูดนะคะก็คือผิด 1999 ถึง 2002 ศึกษาทั้งหมด 6,000 กว่าคน นะคะ สิ่งที่เขาเจอคืออะไรเขาก็เจอว่าในคนที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูงหรือไตรกลีเซอไรด์สูงเนี่ยเขาไม่เจอว่ามันส่งผลกับความสัมพันธ์ของความยาวเทโลเมียร์ไม่มีความสัมพันธ์กัน เพราะอย่างที่บอกแล้วถ้าใครดูเมื่อกี้นี้ก็จะรู้ว่ามันมีหลายปัจจัยมากเลยที่ทำให้ไขมันในเลือดทั้งสองตัวนี้สูงแต่ตัวหนึ่งที่เขาเห็นชัดๆที่เขาเจอ confirm ได้ก็คือตัวดีของคอเลสเตอรอลเนี่ยค่ะ ตัว HDL คอเลสเตอรอลเนี่ยถ้าใครต่ำขึ้นมาแล้วปั๊บเนี่ยมันจะไปทำให้เขามีเทโลเมียร์สั้นด้วยอันนี้เจอความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็พบว่าเขาศึกษาในกลุ่มคนที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูงจากกรรมพันธุ์ คล้ายๆกับกลุ่มน้องที่อาจารย์เอามาให้ดูเมื่อกี้แบบพันธุ์แท้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นแบบพันทางก็คือพ่อหรือแม่เป็นลูกเป็นแล้วเขาก็จะมาดูความสัมพันธ์กันว่ามันส่งผลอะไรไหมก็ปรากฏว่ามันเจอจริงๆนะคะว่ากลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง พอคอเลสเตอรอลในเลือดสูงอย่างที่เราบอกแล้วใช่ไหมคะมันจะกระตุ้นให้มีการอักเสบขึ้นมาง่ายมากในผนังหลอดเลือด แล้วผลสุดท้ายไอ้ภาวะขบวนการอักเสบตรงนี้มันก็ส่งผลให้มีเทโลเมียร์สั้นเหมือนกันด้วยนะคะ สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลสูงแบบพันธุ์แท้หรือพันทางจะส่งผลกระทบ ให้มีภาวะของเทโลเมียร์สั้นได้เหมือนกันนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งอันนี้ก็ศึกษาเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะทำที่เตหะรานนะคะเขาก็พบว่าอันนี้เขาไม่ได้มาแยกดูคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เนาะเขาเอาเลือดมาปั่นแยกตรวจวัดระดับไขมันทั้งหมดในเลือดไม่ได้มาแยกชนิดแต่ดูปริมาณไขมันทั้งหมดในเลือดเขาก็เจอเหมือนกันว่าถ้าไขมันทั้งหมดในเลือดสูงเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย นะคะพอเกิดการอักเสบแล้วปั๊บเนี่ยก็ปรากฏว่ามันจะส่งผลกระทบต่อการเกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งได้ แล้วก็ส่งผลให้เทโลเมียร์สั้นได้โดยผ่านขบวนการเดียวกันเลยก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของอนุมูลอิสระนะคะ อันนี้อีกอันนึงเป็นการศึกษาดูของค่าไตรกลีเซอไรด์เราบอกแล้วว่าถ้าเราดูไตรกลีเซอไรด์ตรงๆหรือคอเลสเตอรอลตรงๆเนี่ยเราจะไม่เห็นความสัมพันธ์กับเทโลเมียร์แต่พออันนี้เขามาดูค่าเป็นดัชนีนะคะค่าดัชนีของไตรกลีเซอไรด์กับกลูโคส ก็เจอว่าถ้าสูงมากๆแล้วเนี่ยจะทำให้เทโลเมียร์สั้นโดยที่ค่าไตรกลีเซอไรด์กับกลูโคสถ้าสูงมากๆเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงภาวะดื้อต่ออินซูลินดื้อต่ออินซูลินคืออะไรคือภาวะที่ร่างกายหลั่งอินซูลินมาแต่ร่างกายไม่สามารถให้ ใช้อินซูลินนั้นได้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินเพราะฉะนั้นการจัดการกับน้ำตาลในเลือดก็จะเป็นไปได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาลในเลือดก็จะไปเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์สูงมากขึ้นตรงนี้ก็จะไปมีผลกระทบทำให้มีเทโลเมียร์สั้นได้เหมือนกันนะคะของการศึกษาอันนี้ซึ่งตีพิมพ์มาเมื่อมิถุนาปี 2022 นี้เองนะคะสรุปแล้วนะคะก็คือว่าตัวที่มีความสัมพันธ์กับเทโลเมียร์สั้นค่อนข้างชัดเจนก็คือตัว HDL คอเลสเตอรอล แต่ว่าพวกตัวไตรกลีเซอไรด์หรือคอเลสเตอรอลหรือไขมันทั้งหมดในเลือดเนี่ย มันจะมีผลต่อเทโลเมียร์สั้นโดยที่ว่ามันจะไปส่งผลกระทบให้เกิดภาวะการอักเสบขึ้นในร่างกายก่อน ไขมันพวกนี้ที่สูงมากขึ้นทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย กระบวนการอักเสบในร่างกายตรงนี้มันจะไปส่งผลกระทบอีกทีหนึ่งทำให้เทโลเมียร์ของแต่ละเซลล์เนี่ยสั้นลงเร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น เราก็มาทบทวนดูตรงนี้อีกทีหนึ่งภาพนี้หลายคนคงเคยเห็นกันแล้วทุกครั้ง เราเอามาเพื่อที่จะให้ทุกคนจำให้ได้เลยว่าโรคต่างๆทั้งหมดปัจจุบันนี้เกี่ยวข้องกับเทโลเมียร์แทบทั้งนั้น ถ้าเทโลเมียร์สั้นโอกาสที่จะเกิดโรคพวกนี้ก็เร็วขึ้น หรือตรงกันข้ามการเกิดโรคพวกนี้อย่างเมื่อกี้ที่เราบอกว่าไขมันสูงในเลือดเนี่ยจากภาวะการกินของเราจากพฤติกรรมที่ไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดการอักเสบมันก็จะไปกระทบย้อนกลับทำให้เทโลเมียร์สั้น พอเทโลเมียร์สั้นก็จะแก่เร็วแล้วก็จะเกิดโรคพวกนี้ วนกันไปเป็นลูปเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญเลยเราก็จะต้องลดภาวะแทรกซ้อนของไขมันในเลือดสูง ด้วยเทโลเมียร์ที่สมบูรณ์ได้จำได้ไหมคะเมื่อกี้ว่าถ้ามีคอเลสเตอรอลสูงมากๆมันทำให้เกิดเทโลเมียร์สั้นเสร็จแล้วพอเทโลเมียร์สั้นมันก็จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนอะไรทั้งหลายเยอะแยะไปหมดเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีภาวะคอเลสเตอรอลสูงจากกรรมพันธุ์หรือไขมันในเลือดสูงจากกรรมพันธุ์หรือโรคอะไรก็แล้วแต่จากกรรมพันธุ์ซึ่งเราหลบไม่ได้เราเลี่ยงไม่ได้หรือเราจัดการให้มันทุเลาได้ ค่อนข้างช้าแต่ขณะเดียวกันเราดูแลร่างกายให้สมบูรณ์โดยการเข้าไปดูแลที่ตัวเทโลเมียร์ มันก็จะทำให้อวัยวะเหล่านั้นเนี่ยแข็งแรงสามารถต่อสู้ได้กับไอ้ผลข้างเคียงของภาวะผิดปกติจากกรรมพันธุ์พวกนั้นโอกาสที่จะเกิดโรคแทรกซ้อน ก็จะลดน้อยลงได้นะคะ ทีนี้ลองมาเน้นกันอีกนิดนึงเนาะก็คือถ้าอย่างนั้นจะต้องกินเท่าไหร่ยังไงก็คือสูตรเดิมเลย2 เดือนแรกเราก็ให้กินเยอะนิดนึงตรงนี้คงตอบคำถามได้นะเพราะมีหลายคนถามว่าทำไมถึงต้องให้กินเยอะๆในช่วง2 เดือนแรกเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วร่างกายแต่ละคนมาจากพื้นฐานที่ไม่เท่ากัน ปะผุได้รีบทำนะคะ ใส่เข้าไปเพื่อที่จะกระตุ้นให้เทโลเมียร์สมบูรณ์ที่สุดเร็วที่สุดแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆลดปริมาณลงจาก 2-3 แคปซูลต่อวันต่อมื้อนะคะเช้าและเย็นนะคะก็ลดลงมาเหลือสัก2แคปซูลเช้าและเย็นนะคะเดือนถัดไปก็จะเหลือประมาณ1แคปซูลเช้าและเย็นง่ายๆเลย 1-2 เดือนแรกขอเป็น6แคปซูลต่อวันจะแบ่งเป็นกี่มื้อแล้วแต่สะดวก แล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่เดือนที่3ก็เหลือสัก4แคปซูลแล้วหลังจากนั้นก็เหลือสัก2แคปซูล นะคะก็จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี้ยสามารถเอาชนะธรรมชาติได้ เพราะว่าถ้าเรากินอาหารตามปกติมีพฤติกรรมที่ดี มันไม่สามารถที่จะเอาชนะธรรมชาติโดยการที่ไปเพิ่มความยาวเทโลเมียร์ได้เพราะธรรมชาติสร้างขึ้นมาว่าให้เอนไซม์เทโลมีเรสซึ่งช่วยกระตุ้นความยาวเทโลเมียร์เนี่ยมีขีดจำกัดมีจุดสมดุล ให้ทุกอวัยวะทำงานได้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่วัย สูงวัยก็คืออายุประมาณ60ขึ้นไปเซลล์ใหม่ก็จะไม่ค่อยสร้างขึ้นมาทดแทนละนะคะแต่เซลล์ทุกเซลล์ก็ยังคงทำงานได้อวัยวะทุกอวัยวะก็ยังคงทำงานได้ตามปกติแต่อาจจะเสื่อมถอยลงไปคือทำงานได้ไม่ดีเท่ากับตอนที่อายุน้อยๆแต่ถ้าเราไปทำให้ทุกเซลล์เนี่ยกลับมา active สามารถสร้างหมุนเวียนเปลี่ยนขึ้นมาใหม่ได้ตลอดด้วยการที่มีเทโลเมียร์ยาวขึ้นก็ทำให้เซลล์แบ่งตัวได้ดีขึ้นอวัยวะก็จะแข็งแรงขึ้น เราก็จะมีสุขภาพดีไปได้ตลอดอายุไขที่ยืนยาวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือต้องทำความเข้าใจว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคือตัวช่วยที่สำคัญซึ่งร่างกายไม่สามารถได้พอจากอาหารปกตินะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ